จิตวิทยาการเทรด การมี Mindset ที่ดีถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการพัฒนากลยุทธ์การเทรด Forex ให้ประสบความสำเร็จและเป็นสิ่งที่นักเทรดมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มก้าวแรกในตลาดการเงินไม่ควรมองข้าม เพราะท่านอาจไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการเทรดได้เลยหากไม่มี Mindset ที่ถูกต้อง จิตวิทยาในการเทรดก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันจะกำหนดความแตกต่างระหว่างนักลงทุนมืออาชีพ และนักเทรดสมัครเล่นเพราะแม้ท่านอาจเทรดด้วยเงื่อนไขการซื้อขายที่ดีที่สุด มีกลยุทธ์ Forex หรือเทรดกับโบรกเกอร์ Forex น่าเชื่อถือแล้ว แต่ก็อาจไม่มีประโยชน์ หากไม่มีความคิดที่ดีในการประสบความสำเร็จ เราจะมาพูดถึงสี่เคล็ดลับสำคัญที่จะช่วยให้การเทรดของท่านล้ำหน้าไปอีกหลายระดับ จิตวิทยาที่จะพัฒนากลยุทธ์การเทรด Forex ของท่าน มือใหม่สามารถค้นหาเคล็ดลับพื้นฐานมากมายเกี่ยวกับวิธีจัดการสภาวะจิตใจในระหว่างการเทรด โดยหลักการง่ายๆทั่วไป ก็อย่างเช่นการควบคุมอารมณ์เอาไว้ และทำจิตใจให้สงบแม้สถานการณ์จะดูเดือด แต่บางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจใช้ไม่ได้จริง ดังนั้นวันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับเคล็ดลับทางจิตสี่ข้อที่เป็นประโยชน์ ในการเทรด Forex ให้ประสบความสำเร็จ เคล็ดลับที่หนึ่งอย่าจดจ่อกับการเทรดมากเกินไป นี่เป็นสิ่งแรกที่ทำให้นักเทรดมืออาชีพแตกต่าง จากนักลงทุนมือสมัครเล่นอย่างสิ้นเชิงหลักการคือการไม่จดจ่อกับออเดอร์ที่เพิ่งเปิดมาก จนเกินไปเพื่อให้ประสบความสำเร็จ เราควรเรียนรู้วิธีผ่อนคลายจากการเปิดออเดอร์ได้เพียงไม่นาน เคล็ดลับลับคือการทำใจให้สงบ และเบนความสนใจไปยังสิ่งอื่นๆ หลังจากเปิดออเดอร์ไปแล้ว เมื่อนักลงทุนเข้ามาแล้ว ไม่มีอะไรที่เขาหรือเธอสามารถทำได้ ดังนั้นทางออกเดียวที่สมเหตุสมผลคือปล่อยมันทิ้งไว้เฉยๆ ก่อน ด้วยเคล็ดลับที่กล่าวมานี้ทำให้นักเทรดมืออาชีพสามารถหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ได้ โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ประสบความสำเร็จ ด้วยเคล็ดลับในการซื้อขาย Forex ท่านจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ อย่าเพิ่งไปสนใจตัวเลข พี แอน แอล ทันที หลังเปิดออเดอร์ได้ไม่นานที่ดีที่สุดคือปิดหน้าต่าง เอ็ม ที สี่ ไปซะหลังจากวางคำสั่ง และหยุดการขาดทุน สิ่งที่ท่านทำได้คือใช้กราฟ Forex เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของราคาเพียงเพื่อติดตาม และดูมุมมองเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของราคา อย่าวางจุดตัดขาดทุนจากการคาดเดามั่วนอกจากการเฝ้าจดจ่อกับ พี แอน แอล จะไม่มีประโยชน์แล้ว การคาดเดา และตั้ง stop loss มั่วๆก็เป็นสิ่งที่ควรระวังมิฉะนั้นมันก็อาจไม่มีประโยชน์ที่ท่านจะตั้งจุด stop loss ทิ้งไว้แล้วไปสนใจอย่างอื่น นอกจากการเทรด เคล็ดลับที่สอง มองการเทรดให้เหมือนการทำธุรกิจ หากท่านกระตือรือร้นที่จะพัฒนากลยุทธ์ Forex ของท่าน ท่านจะต้องเริ่มพิจารณาการซื้อขายในมุมมองทางธุรกิจแต่ไม่ได้หมายความว่า ท่านจะต้องเป็นนักเทรด full-time และลาออกจากงานปัจจุบันนะครับ ในขณะเดียวกันท่านจะต้องจริงจังกับการเทรด Forex เนื่องจากต้องแข่งขันกับนักลงทุนหลายพันคนที่มีความมอคิดที่เฉียบแหลม และมีเทคนิคแพรวๆที่สำคัญจะเทรดให้สำเร็จคงเป็นไปไม่ได้เลยหากไม่มีความรู้ที่มากพอจากมุมมองทางจิตวิธีเดียวที่จะเอาชนะคู่แข่งของท่านคือการหมั่นฝึกเทรดอย่างสม่ำเสมอ และมีวินัยมากยิ่งขึ้น มองการลงทุนให้เหมือนกับฝึกฝนจิตวิทยา เพราะท่านจะได้เผชิญกับนักลงทุนที่มีความสามารถ ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของท่านไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม hedge funds นักลงทุนรายใหญ่ Investors หรือแม้แต่โบรกเกอร์ Forex เคล็ดลับที่ สาม วางแผนการเทรดให้ชัดเจน มือใหม่ที่มองข้ามขั้นตอนนี้ส่วนใหญ่มักเทรด ไม่ประสบความสำเร็จการดูกราฟ Forex และออกออเดอร์ตามกราฟนั้น ไม่เพียงพอแต่ท่านจะต้องมีแผนที่ชัดเจน และยึดมั่นในแผนการเทรดนั้น เมื่อเข้าสู่ตลาดแบบไม่มีแผนแสดงว่าท่านกำลังเล่นการพนันไม่ได้กำลังเสพอย่างไรก็ตามระบบการเทรด กลยุทธ์การบริหารความเสี่ยง การจัดการเงินและจิตวิทยาการซื้อขายเป็นเพียงส่วนสำคัญบางประการที่ต้องมีในแผนการเทรด การเทรด Forex เปรียบได้กับทักษะชีวิตหรือสังคมอื่นๆ หากจะให้มีความเชี่ยวชาญขึ้นนั้น เราต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้มากที่สุด การศึกษา Forex มีความสำคัญมาลองดูเคล็ดลับในการลับสมองที่จะช่วยให้ท่านเทรดได้ดียิ่งขึ้น มองการเทรดแต่ละครั้งให้เหมือนการซื้อขายจริงระหว่างท่านกับบุคคลอื่น ที่นั่งตรงหน้าของท่าน พัฒนาทักษะการอ่านกราฟ Forex เพราะจะช่วยให้ท่านอ่านพฤติกรรมของนักเทรดรายอื่นๆ ท่านอาจเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าคนอื่นคิดอย่างไรในสภาวะต่างๆ มีแผนที่เหมาะสมสำหรับช่วงเริ่มต้นของการเทรด และจดจ่อกับปัจจัยข้างเคียงมากกว่าการเทรดด้วยตัวเอง เคล็ดลับที่ สี่ อย่าให้เงินมาบงการ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเทรดเดอร์ไม่ควรปล่อยให้เงินมามีอำนาจในการตัดสินใจเด็ดขาด เพราะเงินอาจมีผลกระทบสำคัญต่อจิตใจของนักเทรด อย่าพยายามคำนึงถึงการแพ้หรือชนะผู้ที่จัดการเพื่อแก้ปัญหานี้ได้ในที่สุด จะสามารถพัฒนาแนวทางการเทรด ให้มีประสิทธิภาพได้ ประเด็นสำคัญที่ท่านต้องคำนึงถึงในการควบคุมจิตใจในด้านการเงินได้แก่ การกลัวความสูญเสียปัจจัยนี้ทำให้มือใหม่ เผชิญข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่กลายเป็นการขาดทุน ได้มหาศาลเพราะบางครั้งเทรดเดอร์กลัวการขาดขานมาก จนเกินไปจนไม่สามารถเทรดได้ แม้ว่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีก็ตาม นักลงทุนต้องเผชิญกับกำแพงทางจิตวิทยาที่ขัดขวางไม่ให้พวกเขาทำกำไรได้สูง การขาดการจัดการทางการเงินนักเทรดบางราย ไม่มีเครื่องมือการจัดการเงินทุนที่เหมาะสม และเสี่ยงลงทุนมากเกินกว่าจะรับผิดชอบ ได้หากท่านต้องการปรับปรุงกลยุทธ์ Forex ของท่านจริงๆ ก็ไม่ควรละเลยการจัดการเงินที่เหมาะสม ซึ่งต้องรวมอยู่ในแผนการเทรดของท่าน รวมถึงเทคนิคการบริหารความเสี่ยง เพื่อให้เงินทุนของท่านอยู่ภายใต้การควบคุม ท่านจะต้องกำหนดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้า วางแผนการเทรดล่วงหน้า และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการขาดทุนอย่าลืมว่าเทรดเดอร์ทุกคนต้องประสบกับการขาดทุน เป็นธรรมดาเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องเรียนรู้และยอมรับมัน สรุปเกี่ยวกับจิตวิทยาการเทรด Forex วิธีที่ดีที่สุดในการนำกลยุทธ์ Forex ให้ไปสู่ระดับคือการเทรด ด้วยความสม่ำเสมอ และมีวินัยยิ่งท่านยึดมั่นตามหลักการนี้ได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ผู้ที่สามารถจัดระเบียบได้ดีเป็นเวลานานๆ ก็ไม่ต้องคอยนั่งปรับสภาวะจิตใจตัวเองตลอดเวลา นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่เป็นรากฐานของนักเทรด และนักธุรกิจ การจัดการกับแรงกดดัน และหลีกเลี่ยงการไล่ตามการขาดทุน เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของนักเทรด